ควักเข็มออกมาแต้มเสียงสั่นเลย
เป็นไงเฌอแตม
ข้างบนเป็นผงข้างล่างเป็นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยน้ำมันจะพุ่งขึ้นมาดูปื๊ดเนี่ยนะน้ำมันเข้ามาแล้ว สุดท้ายแค่นี้เองครึ่งหนึ่งของท่อนสุดท้ายเองค่ะไปเฌอแตมนอนคว่ำกันดีกว่า
อย่างนี้
นอนคว่ำ
ชั่งน้ำหนัก38 38แล้วอันนี้หนักไหมอ่ะ
เดี๋ยวต้องดูกับส่วนสูง
ไปดูส่วนสูงหนักแต่ไม่รู้ว่าอ้วนหรือเปล่า
อ่า
จริงตัวตรงนะคะ
นี่ดูเครื่องวัดส่วนสูง
ทำแมวพุงฮึบหายใจเข้าลึกๆหนึ่งสอง
ชึบ
รอบหนึ่งนะหายใจเข้าลึกๆหนึ่ง
ชึบ
148.3
148.3
ส่วนนั่งวัดความดัน
อายุเกือบจะ10 ขวบอีกไม่กี่วันอีก2อาทิตย์จะถึงวันเกิดเฌอแตมแล้วไงแล้วนี่มาทำอะไรครับบัตรประชาชนเหรอครับเนี่ย
ใช่
มาตรวจฮอร์โมนค่ะ
เฌอแตมเคยมาตรวจแล้วนี่
ใช่ก็ติดตามอาการมาเรื่อยๆไงแล้วก็ช่วงไม่กี่เดือนมาเนี้ยสูงเร็วมากมากๆเลยอ่ะ
อืม เร็วจนต้องมาปรึกษาคุณหมอ เคยทำวิดีโอไปแล้ว
ใช่ค่ะคือตอนนู้นทำใช่ไหมแล้วเราก็ยังมาหาเป็นระยะระยะแล้วก็มาวันนี้นี่แหละตอนแรกอะค่ะเฌอแตมเขาฮอร์โมนวัยรุ่นเริ่มจะมาแล้วซึ่งคุณหมอแนะนำว่าฉีดยาได้แต่เฌอแตมเลือกจะไม่ฉีด
อืม เออ เพราะกลัวเจ็บ
กลัวเจ็บแล้วก็บอกว่าไม่ต้องสูงก็ได้
<laughs> เออ
แต่การเวลาผ่านไปจนถึงตอนนี้
ไม่กี่เดือนเท่านั้น
ใช่
ผ่านไปไม่กี่เดือนเฌอแตมไปโรงเรียนกลับมาบอกว่าอยากจะฉีดยาแล้วแหละ
อยากฉีด เพราะว่าตอนแรกเขาเข้าใจว่าจะเป็นเข็มใหญ่ยักษ์อะไรอย่างเงี้ย
เออพอเพื่อนๆที่โรงเรียนเขาฉีดกันหลายคนใช่ไหม
แต่ว่า ใช่ฉีดเยอะตอนแรกก็เข้าใจว่าจะเข็มใหญ่แล้วเจ็บใช่ไหมแต่ว่าพอคุยไปคุยมาก็รู้ว่ามันก็คือฉีดยาเข็มปกติ
อืม อืม อืม
ก็เลยอ่ะจะฉีดทีนี้
จะฉีดทีนี้พอห่างหายไปนานคุณหมอก็เลยบอกว่าต้องมาเอ็กซเรย์ใหม่
เอ็กซเรย์เพราะว่าคุณหมอบอกว่าต้องดูด้วยว่าเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยกระดูกเริ่มจะปิดหรือยังถ้าเกิดจะปิดแล้วอาจจะฉีดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้เพื่อนๆฉีดกันกี่คนนะเฌอแตมที่โรงเรียนอ่ะ
ฉีดกันไม่รู้ค่ะฉันแค่รู้ว่าเขาฉีด
หลายคนถ้าเกิดถ้าสูงอ่ะน้องๆที่สูงประมาณอย่างเงี้ยก็ฉีดหมดเลย
อืม
ทุกคนเลยมีเฌอแตมคนเดียวที่ยังไม่ฉีดเนี่ย
ฉันไม่รู้แต่ว่า ฉันจำเห็นฉันสูงกับผู้ชายหลายคนละ
อ๋อเฌอแตมสูงกว่าผู้ชายหลายคนในห้องคือสูงเร็วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะดีนะมันต้อง
ให้เหมาะกับอายุ
ให้เหมาะกับอายุ
พอสูงเร็วอ่ะก็จะไปกระตุ้นให้ฮอร์โมนมาเร็วทีนี้พอฮอร์โมนมาเร็วถ้าประจำเดือนมาเมื่อไหร่จะหยุดสูงเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้
เออ
เฮ้ยน่าจะเตี้ยกว่าแม่
เฌอแตม เฌอแตมสูงสุดในห้องแต่สมมติว่าเฌอแตมประจำเดือนมาเร็วปุ๊บเฌอแตมจะหยุดสูง
อืม
เราก็
ส่วน
อืม
จะเตี้ยสุดในห้อง
เพื่อนที่ยังไม่มีประจำเดือนก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
เออ
สูงเลยเฌอแตมไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่านาแป้มไม่พอมี
อืม
อ่า
ประจำเดือนแล้วนาแป้มก็สูงขึ้น
คือมันไม่เสมอไปเพราะว่าบางคนน่ะ ถึงประจำเดือนมาเร็วแต่ก็ยังสูงเพราะว่าอาจจะเป็นกรรมพันธุ์คุณพ่อคุณแม่สูงหรือว่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยหรือออกกำลังกาย
อืม
แม่กับพ่อจะดำเตี้ย
เฮ้ยแม่สูง
<laughs> พ่อก็สูง170ได้เฌอแตม คือตอนที่เฌอแตมมาหาหมอรอบก่อนน่ะคุณหมอคำนวณแล้วว่าถ้าเฌอแตมไม่ฉีดยาเนี่ยเฌอแตมจะสูงได้ประมาณ
160
160ซึ่งพ่อก็คิดว่ามันก็มาตรฐานผู้หญิงไทยทั่วๆไปอะนะ
ใช่
ลูกโป่ง
คือแม่ก็
เพราะธรรมชาติไม่เห็นต้องไปฉีดยา
ลูกโป่งลูกโป่ง
จริงจริงคือแม่โอเคสูง160ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้อะไรปกติแต่ทีเนี้ยถ้าฉีดอ่ะจะโกงได้อีกประมาณ7
พ่อลูกโป่ง
เซนอาจจะได้ถึง167
ลูกโป่ง
อ๋อ เรียกว่าโกงเลยเหรอ
คนคุณหมอเรียกกันขำๆว่าโกง
ลูกโป่ง
เออ
ลูกโป่ง
ฮะ
ลูกโป่งเดี๋ยวเสร็จแล้วมาเอาลูกโป่งก็ได้
อ๋อโอ้ยตายเด็ก10 ขวบอยากได้ลูกโป่งนะครับ <laughs> ตรงนี้เขามีทำลูกโป่งแจกเด็กๆ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเอาอันหนึ่งแล้วให้เราอ่ะไปเข้าคิวเอาอันหนึ่งแล้วให้โยไปเข้าคิวอันหนึ่งแล้วคือแม่กับพ่อไปเข้าคิวต่อแถวเด็กเอาลูกโป่งเนี่ยนะ
แล้วก็พ่ออย่าทำเหมือนพ่อรู้จักแม่นะแม่อย่าทำเหมือนพ่อแม่รู้จักพ่อนะ
ต้องทำเหมือนไม่รู้จักกันด้วย
โอ๊ย
เราจะได้เยอะๆ
จริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่เสมอไปที่ประจำเดือนมาแล้วจะหยุดสูงนะเพราะว่าแม่ไปดูมาก็มีหลายคนที่ประจำเดือนมาแล้วก็ยังสูงต่ออย่างน้องสาวแม่เป็นเด็กที่ประจำเดือนมาเร็วเหมือนกันแต่ปัจจุบันคือสูงกว่าแม่ไงก็ไม่ใช่ทุกเคสหรอก
ก็เรียกว่าหาหมอฉีดยาไว้ก่อนก็ดี
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งการฉีดยานะคะจะทำให้ฮอร์โมนที่กำลังมาหยุดเพราะฉะนั้นที่กำลังสูงอยู่จะหยุดสูงไปก่อน
อืม อืม
แล้วถ้าเกิด
อ้าว
ไม่แต่พอเราเลิกฉีดก็จะสูงต่อไง
อืม
แต่ถ้าเรากำลังจะมีประจำเดือนมันก็จะยังไม่มีไง
อืม
ซึ่งบางทีแม่คิดว่าถ้าเฌอแตมอะยังไม่ถึงวัยที่ควรจะมียังเด็กเกินไปอะ
อืม
เราก็หยุดก่อนเพราะ
นั่นเราก็
อืม
ว่าการ
เตี้ยเหมือนเดิมนี่นะ
ไม่ใช่ การมีประจำเดือนมันก็ต้องรับผิดชอบตัวเองความสะอาดพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลับบ้านกลับบ้านลินละลินค่ะ
ไปค่ะเด็กหญิง
เอาไป เป็นไง ในห้องเขาทำอะไรลูก
เฮ้ยเราไม่ได้เข้า
เอ็กซเรย์ค่ะ
ต้องทำไงอะเอ็กซเรย์อะ
วางมือ
วางมือยังไง อ๋อเขาจะเอ็กซเรย์มือเหรอ
ใช่เขาจะดูที่มือ
อ๋อ
ที่คุณหมอบอกว่ารอบที่แล้วใช่ไหมที่เราเจอกันว่าตอนนั้นอายุกระดูกยังไม่ไปเร็วความสูงขึ้นเร็วตอนนั้นอาจจะเป็นที่ว่าตอนช่วงโควิดที่บอกว่ากินเยอะขึ้นน้ำหนักเยอะขึ้นแ
กินเยอะ ค่ะ
อืม
ต่กระดูกยังไม่ได้โตเร็ว ลักษณะอื่นๆยังไม่ได้บอกว่าเข้าวัยรุ่นแต่ว่าไอ้รอบที่แล้วอ่ะที่หน้าอกเริ่มมาใช่ไหมแล้วก็ความสูงรอบนั้นก็ดูโตเร็ว
กระดูก ค่ะ
แล้วพอมาดูอายุกระดูกที่คุณหมอบอกมันมีเม็ดขึ้น
อืม อันนี้เป็นกระดูกเปรียบเทียบกันครั้งที่แล้วกับครั้งนี้
ครั้งที่แล้วที่บอกว่ามันเริ่มขึ้นเห็นเม็ดตรงเนี้ยมันเป็นตัวที่บอกว่าฮอร์โมนเพศมา
ครับ
เดี๋ยวซูม
ครั้งนี
เนี่ย
้
จะเห็นว่าเป็นเริ่มมีเม็ดตรงเนี้ยขึ้นจะเป็นตัว มันจะเป็นลักษณะกระดูกที่สัมพันธ์กับเวลาฮอร์โมนเพศมามันก็จะสร้างขึ้น
ครับ
จะสังเกตว่ารอบนี้จะดูใหญ่ขึ้นนิดนึงเนาะมันก็ดูโตขึ้น
อ๋อนี่ไงเม็ด
อ๋อ
ใช่
นี้
ซึ่งพวกนี้ค่ะเป็นตัวที่บอกว่าฮอร์โมนเพศเริ่มมาแล้วก็ที่คุณหมอเคยบอกนะพวกนี้คือช่องกระดูกเวลาฮอร์โมนเพศมามันทำให้กระดูกเราโตเร็วก็จริงเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นเดือนละเซนเดือนละเซนเลยแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ช่องกระดูกพวกนี้มันก็จะค่อยๆมันมีพื้นที่จำกัดหมายความว่าเวลาฮอร์โมนเพศมามันไม่ได้ทำให้โตเร็วอย่างเดียวมันทำให้ช่องกระดูกค่อยๆแคบลงด้วยเพราะฉะนั้นช่วงโตเร็วอ่ะ ทุกๆคนมันจะมีจำกัดเด็กผู้หญิงอาจจะอยู่สักประมาณส่วนใหญ่จะปีถึง2ปีเฉลี่ยอาจจะประมาณปีครึ่งแต่ว่าเด็กผู้ชายบางทีอาจจะโตได้นานกว่านั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
สิ่งที่เรากังวลเวลาเข้าวัยรุ่นเร็วก็คือความสูงขึ้นเร็วอ่ะมันดีแต่เราไม่อยากให้ไอ้ช่องกระดูกเนี่ยมันค่อยๆแคบลงแต่มันติดกันเพราะฉะนั้นถ้ามาเร็วมันก็มีโอกาสที่ว่าจะความสูงขึ้นเร็วแซงเพื่อนช่วงนี้แต่ว่ามันก็จะหยุดโตเร็วเหมือนกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นครั้งที่แล้วเฌอแตมไปคิ
ค่ะ อืม
ไปคิด
ดแล้วเนาะว่า <laughs> รอบที่แล้วกลัวเจ็บใช่ปะ
<laughs> กันคิ้ว
จริงๆจริงๆแล้วคิดแล้วว่าจะไม่ฉีด
อ๋อใช่ที่รอบที่แล้วที่เรา
คุณพ่อ
เออแต่เขาไปคิดมาใหม่ว่าอยากฉีดแล้วครับ
มีเพื่อนฉีดหรือเปล่าหรือว่ายังไงอยากรู้เฉยๆว่าทำไมถึง
พูด อ่ะเล่าให้คุณหมอฟังก่อน
อะไรมันกระตุ้นให้เรา
มีแต่ว่า
อะไร อะไรคะ
เพื่อนติดเตี้ยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองสูง
อะไรนะ
แล้วก็อยากสูง
อ๋ออยากสูง
ใครนะ
อะไรเตี้ยเตี้ยสูง
อ๋อไม่ถึง
เพื่อนจะตำเตี้ย
สูงอะ
อ๋อเฌอแตมก็เลยอยากสูง
อ๋อ อ๋อเห็นเพื่อนตัวเล็กๆเขาก็เลยก่ลัวจะตัวเล็กเขาก็เลยอยากจะสูง
ใช ใช่
อย่างอย่าง
ค่ะ
อย่างตอนเนี้ยค่ะพอฮอร์โมนมาค่ะ
อืม
ก็จะสูงเร็วปื๊ดขึ้นมาใช่ไหมคะแต่พอประจำเดือนมามันก็จะหยุด
ใช่ค่ะ ใช่
ก็จะสูงน้อยลงทีเนี้ยถ้าเราฉีดปุ๊บอะความสูงก็จะไม่ปื๊ดแล้วก็จะ
ใช่ ความ สูงจะไม่ขึ้นเร็วแล้วก็หมายความว่าปกติคนเราฮอร์โมนที่ทำให้สูงอ่ะมันมีทั้งตัวฮอร์โมนการเจริญเติบโตแล้วก็ฮอร์โมนเพศที่มาเร่งช่วงก่อนเข้าวัยรุ่นเด็กๆจะขึ้นปีหนึ่งประมาณ
ช้าๆค่ะ
5-6 เซนก็คือขึ้นปีหนึ่งเดือนหนึ่งประมาณครึ่งเซน
ค่ะ
พอเข้าวัยรุ่นเนี่ยขึ้นประมาณ 8-10 เซนหรือเดือนหนึ่งเกือบเซนเลยในเด็กผู้หญิงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
กระดูกที่มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันเป็นจากฮอร์โมน2ตัวทำงานร่วมกันเวลาเราหยุด ไม่อยากให้กระดูกปิดเร็วคือเราฉีดยาเพื่อชะลอฮอร์โมนเพศหยุดการสร้างฮอร์โมนเพศชั่วคราวไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวช่องกระดูกก็จะไม่ปิดไม่แคบลงแล้วแต่ความสูงมันก็จะเหมือนไอตัวมะเร็งอะหายไปตัวหนึ่งแต่ว่าฮอร์โมนการเจริญเติบโตมันไม่หายไปไหน
ค่ะ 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 ก็ยังสูงขึ้นแต่สูงแบบปกติไม่ได้เร็ว
ก็ ใช่ ใช่
ทีเนี้ยพอสมมติเราฉีดยาไป2 ปีไปปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราหยุดฉีดปุ๊บอะ
ค่ะ
พอเราหยุดฉีดอะประจำเดือนจะมาเลยไหมคะ
อ๋อมันไม่ได้มาทันทีแต่อันนี้ของเฌอแตมอาจจะฉีดประมาณปีกว่าๆเนาะอันนี้เกือบ10
อีก2 อาทิตย์10ขวบแล้วอะค่ะ
ขวบเนาะ โอ้เพราะว่ากระดูกมันเริ่มโตเยอะขึ้นนะคะประมาณแบบ11ตอนแรกมัน10ประมาณ11ปีเนาะที่เริ่มเห็นเม็ดนี้
ค่ะ
อันนี้มันโตขึ้นก็ประมาณ11 11ครึ่ง ได้เพราะฉะนั้นจริงๆของเฌอแตมเนี่ยคุณหมอว่าอาจจะต้องฉีดจนถึง อายุเท่าๆอายุกระดูกค่ะค่อยหยุด
ก็คือฉีดเท่าอายุ11
11ครึ่งใช่ซึ่งเวลาหยุดฉีดฮอร์โมนเพศมันไม่ได้กลับมาทันทีมันก็จะใช้ระยะเวลาเหมือนกันส่วนใหญ่ก็ประมาณ3เดือน6เดือนบางคนถ้าฉีดไม่นานอาจจะสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวมันก็กลับมา
ครึ่ง ที่ อ๋อ ช่วงฉีดอะค่ะเขาก็จะสูงช้าลงทีเนี้ยพอหยุด
ค่ะ ใช่
อ้าว
ฉีดอะเขาจะสูงพุ่งต่อไหมคะ
จะมีช่วงที่ขึ้นเร็วต่อค่ะ อันเนี้ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าตอนที่ฉีดถ้าคนที่ยามันกด อายุกระดูกอยู่ดีๆเลยคือ response แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนหยุดอยู่กับที่ดีๆเลย
ค่ะ
พอปล่อยให้เริ่มเข้าวัยรุ่นอีกครั้งถ้าช่องกระดูกยังเห็นแบบนี้ช่วงกลับมาโตเร็วอีกช่วงหนึ่งก็อาจจะยังมีมากน้อยแล้วแต่คนนะคะแต่ว่าหลังหยุดฉีดบางคนช่วงที่ขึ้นเร็วๆไม่มีหรือมีสั้นๆมีไม่เยอะก็มีเหมือนกันแต่ว่า
อ๋อ อืม
ที่สำคัญคืออย่างน้อยมันก็จะชะลอไม่ให้มันปิดเร็วเพราะว่าแต่ละกระดูกแต่ละคนมันเขาเรียกว่ามันเซนส์กับฮอร์โมนเพศไม่เหมือนกันหมายความว่าบางคนสัมผัสฮอร์โมนเพศปุ๊บโตเร็วก็มีบางคนโตค่อยๆไปก็มีปัจจุบันเราเชื่อว่ามันคงมีปัจจัยอื่นแหละที่มันไปเร่งเช่นอาหารสิ่งกระตุ้นจากอาหารอย่างอื่นอะปัจจุบันคิดว่ามันคงอยู่ในทุก
อืม ใช่ใช่
แทบจะทุกอย่างแต่ว่าอาจจะขึ้นอยู่ว่าสัมผัสมากน้อยแล้วแต่น้ำตรงนี้มันเป็นผงสุดท้ายเดี๋ยวมันจะมาอยู่ตรงนี้แค่นี้เอง
ค่ะ
<laughs> เป็นไงเฌอแตมฉีดเข็มเนี้ย
ควักเข็มออกมาแต้มเสียงสั่นเลยอะ
แต่คุณหมอบอกว่าไม่น่ากลัว
ไม่ ใช่เข้าไปหมดนี่ลูกถ้าเข้าไปหมดทั้งนี่ก้นไม่เท่ากันพอดีเข็มนิดเดียวเองค่ะเข็มนิดเดียวเองใช่
เออ เข็มมันอันนิดเดียวใช่ไหมครับ อ่า แต่คุณหมอจะบอกว่าตัวยามันค่อนข้างหนืดมันก็จะต้องใช้เวลาในการฉีดสักเล็กน้อย
ใช่ ป้าเฌอแตมนอนคว่ำกันดีกว่า
ไปนอนพ่อแม่ให้เล่น iPad ไปด้วยนอนเล่น iPad ไปเลยไม่ต้องสนใจ
ใช่ใช่นอนเล่น
แป๊บนึงยังขอ
นอนสบายสบาย
ดูเข็มตอน
จะดูทำไม
ไม่อยากดูเข็มตอนเปิด
อ่ะอยากดูตอนผสมใช่ไหม
เร็ว
อ่ะดู
อ่ะนี่ไงน้ำเห็นไหมเดี๋ยวน้ำมันจะพุ่งขึ้นมานะ
ข้างบนเป็นผงข้างล่างเป็นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยน้ำมันจะพุ่งขึ้นมาดูปื๊ดเนี่ยเห็นไหมน้ำมันเข้ามาแล้ว
อยากจะร้องไห้
สุดท้ายแค่นี้เองครึ่งหนึ่งของท่อนสุดท้ายเองค่ะ
อ๋อนิดเดียว
ใช่แต่เดี๋ยวรอให้ยามันเข้ากันก่อน
อ่ะรอก่อนรอก่อน
เออ
ป้าคว่ำเล
นอนคว่ำเลย
ย
นิดเดียวเลย
อ่าสู้ๆลูกสู้
นิดเดียวเองเฌอแตม
แม่เข้าได้ไหมคะ เยอะกว่าวัคซีนนิดเดียวเองค่ะ
ๆอ๋อ
มันเยอะกว่าสินิดเดียวจะร้องไห้ก็ถอดหน้ากากแล้วหันหน้าใส่กล้อง แกล้งแกล้ง
เอาไหมหันหน้าใส่กล้องไหม
โอ้
เป็นไงบ้างลูก
นั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้เหรอ
โอ
แค่ต้องนั่งท่านี้
้ย
ไม่เจ็บโอ้โหไม่เห็นร้องเลยเห็นไหม
ให้
นี่ฉีดหมดเข็มแล้ว
หมดเข็มเลย
แต่เร็วเรานึกว่าจะนานไง
อืม อ่าได้ผล
ใช่ ไม่ได้หนืดขนาดนั้นเห็นไหมสรุปเจ็บกว่าที่คิด
เจ็บกว่าที่คิดหรือไม่เจ็บ
ไม่
เจ็บกว่าที่คิด
จริงอ่ะ
จริงเหรอแล้วทำไมใส่หน้า
ชวนเพื่อนๆมาฉีดยาไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
มาฉีดกันนะคะทุกคน
ไปฉีดกันนะคะทุกคน
วันนี้แม่มายังไม่ได้บอกเนาะวันนี้แม่มาหาคุณหมอนะคะคุณหมอระพีพันธ์
อืม
ที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะคะเป็นคุณหมอเฉพาะทางเรื่องฮอร์โมนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอมีเพจไปติดตามได้นะคะชื่อว่า How to increase height
เออ
เดี๋ยวแม่ให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้เผื่อไปดูข้อมูลเรื่องความสูงของเด็กๆกัน
เออ
มีอะไรก็สอบถามได้นะคะ
inbox ถามคุณหมอได้ค่ะวันนี้นะคะเฌอแตมก็ฉีดยาหยุดฮอร์โมนเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะนั่งไง
แล้ว เราก็ต้องมาฉีดกันทุกเดือนเดี๋ยวแม่จะคอยทำวิดีโออัปเดตให้ดูว่าฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างนะ
ไม่ได้
ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะเราจะทำให้ดูกันอีกวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ด้วย นั่นนะคะ